สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้านี้แม่รัตก็ มานั่งกินอาหารเช้า บนห้องนะคะ กินเสร็จแล้วแม่รัตก็จะได้กินยา มาจ้าทุกคนมากินอาหารเช้ากับแม่รัต เสียงแม่รัตก็ยังไม่ดีขึ้นเลย ขนมปังปิ้งกับ ไข่คน เพราะว่าจะไม่ใช้น้ำมัน เดี๋ยวจะทำให้ไม่ได้คันคอ <coughs> เมื่อวานก็ไปเอายามาแล้ว ยาจากโรงพยาบาล ดีว่าคนไม่เยอะ เมื่อคืนนอนเปิดแอร์ไม่ได้เลย พอเปิดแอร์แล้วจมูกมันจะตันมันจะหายใจไม่ออก <coughs> แม่ก็เลยปิดแอร์ทั้งทั้งคืนนอนไม่เปิดแอร์ไม่เปิดพัดลมเลย มันหายใจไม่ได้เลย เดี๋ยวพอกิน พอกินอะไรเสร็จก็ได้กินยา เช้านี้ก็สิบสามเม็ด ตอนนั้นเขาบอกให้กินแปดโมงนี่แปดโมงจะเก้าโมงแล้ว ต้องทำเวลา ทำเวลากิน ตอนแรกว่าจะไปฉีดเข็มกระตุ้นเดือนหน้านี้แล้วแหละ แต่บังเอิญมันมาติดก่อน จิ้มกับซอสพริก มันจะได้มีรสชาติ เพราะว่า แม่รัฐไม่ได้ปรุงใส่อะไรเลยอันนี้ก็ขนมปังก็ปิ้งไม่ได้ทาอะไร ไข่ก็ไม่ได้ปรุงอะไรเข้ามาจิ้ม ซอสพริกเอา น้ำก็เป็นน้ำอุ่นธรรมดา จิบน้ำอุ่นเรื่อยๆ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลยวันนี้ <laughs> ไม่รีบ เดี๋ยวได้กินยาต่อ นี่ก็เป็นยาพารา เดี๋ยวจับ เตรียมยาก่อนโอ้เหนียว ปากถุงเหนียว โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสองเม็ด ก็ทยอยกินอยู่ดีอ่ะกินแบบพึบทีเดียวไม่ได้ ใส่ทีละสองเม็ด หมดพอดีเลย เสร็จสักที เป็นแล้วก็ เนาะรักษากันไป ขออภัยนะคะเพื่อนๆน้ำมูกมันไหล พอกินเสร็จเหงื่อเหงื่อเริ่มซึม ก็เป็นเพราะว่ารีบเมื่อกี้แน่เลย วันนี้ วันเออวันนี้ แม่รัฐได้พูดไปหรือยังวะวันนี้แม่รัฐก็เดินตื่นมาแม่รัฐก็ลงไปดูสวนผัก เมื่อวานน้ำ น้ำท่วมฝนน้ำมันขังมันระบายไม่ทันเนาะ ฝนมันตกเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ตกหนักนะคะคือฝนตกเรื่อยๆแล้วน้ำมันก็ขัง ขังและผักที่แม่รัฐลงไว้เมื่อวันสองวันมันก็จะมันก็จะแบนลงไปกับ ดินน่ะแม่รัฐเมื่อเช้าลงไปแม่รัฐก็ ไปยกยก ยกตั้งขึ้นมาใหม่ ผักกำลังงามและที่แม่รัฐปลูกลงดินก็มีเนาะแต่ถ้าที่ปลูก ใส่ในกล่องโฟมมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ปลูกทั้งในกล่องโฟมแล้วก็ในดิน เดี๋ยวคลิปนี้แม่รัฐก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัฐใหม่สวัสดีจ้า ฝากช่องแม่รัฐพาแซ่บด้วยนะ